สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร
ซีโอสิริกร
สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ
ค่ะ
นะ ผู้มาเป็นประธานกันไปแล้วนะ ก็ได้มาเป็นประธานอีก นะ
ยิปซี
นะยิปซีโอสิริกรอย่างแน่นอนครับณเวลานี้นาทีนี้นะเข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ เก้าพัน นะ เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นครับ นะเข้ามากันได้นะครับนะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยคำถามครับ ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานกันไปแล้ว
โอ้โห เห็นหนังหูชัดมาก
มาครับกดแชร์ออกไป อย่าลืม เพียงคนละ เก้าพัน อย่าลืม เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ เข้ามากันได้นะครับนะ สวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะเมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่น
สำหรับรายการ เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์สวัสดีครับคุณเมย์นะ คุณเมย์กดแชร์ออกให้แล้วนะครับนะถามได้นะครับเพียงคนละหนึ่งคำถามครับ พิมพ์ถามเข้ามาได้นะครับสำหรับผู้ที่มีคำว่าแชร์แล้ว อ้าวเมย์สี่สิบสามผู้ชายที่ชื่อเอิญรักหนูไหม อ่าเดี๋ยวดูให้นะครับโดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธาน ไพ่บอกเขาเครียดครับเขายังไม่รักเราอะครับไพ่ว่างั้นนะ ไพ่ว่ามันเขายังไม่ไม่ยังเครียดอยู่ยังไม่มีอารมณ์รักนะครับช่วงนี้ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถาม
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู เพียงคนละ เก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ และพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่น
ชื่อเล่น คำถาม
คำถามค่ะ
นะ เข้ามากันได้นะครับในเวลานี้ครับนะ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
มันคัน
อืม
ข้างนอกกันนะ
อืม เข้ามากันได้นะครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นครับนะ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม
ยืดสระผมให้หน่อยนะ
เออเออเออ นะ กดแชร์ออกไปครับ
หิวอ่ะ
อะไร
ผู้ชายที่ชื่อ
ดูไปแล้ว ยังไม่มีอารมณ์รักเลย เนี่ยไพ่เป็นแฮงแมน
เขา
อืม
ขอบคุณค่ะ
อืม
เมรักอาร์ตนะ
อืม
ถามผู้ชายที่ชื่อเอิร์กรักหนูไหม เอ็ก เอ็กหรือเอิร์ก อ่ะแชร์แล้วทรายสามสิบสี่สิ่งที่รอคอยจะสมหวังไหมคะ
คือ รอคอยไม่รู้ว่าอะไรจึงไม่ดูครับนะ
ไม่รู้สิ่งอะไร ไม่รู้สิ่งอะไรเลยอ่ะไม่รู้คุณจะถามว่าคุณจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าแล้วอาจารย์จะตอบยังไงอ่ะ
เออคือคุณคุณพูดแค่สิ่งที่รอคอยคืออะไรกำกวมไม่ดูนะครับถือว่าสละสิทธิ์ไปเองนะครับนะอืม นะถ้าจะถามอะไรต้องต้องบอกมาก่อนว่าเออรอคอยอะไรยังไงแบบไหนเออ
สิ่งนั้นคืออะไร
จะให้เราไปตีความส่งเดชคงไม่ได้ครับนะมาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นครับ
ถามใหม่นะคะเดี๋ยวอาจารย์ตอบให้ค่ะขอข้อเดียวนะคะเฉพาะเจาะจง
อืม
ให้ข้อเดียวนะคะเฉพาะเจาะจงเลยนะคะ ด้วยความที่ว่าประสบการณ์โอ้ดูดวงมาเยอะอ่ะ มันจะมีลูกดวงประเภทหนึ่งอ่ะที่แบบว่า จะไม่พูดเรื่องราวอะไรของตัวเองออกมาเลยอ่ะ
เราไม่ดู
ให้ทักอย่างเดียวเลยอ่ะแล้วให้เราพูดอย่างเดียวเลยแล้วเขาจะไม่ถามอะไรเลยแล้วเขาจะไม่บอกอะไรเราเลยมีแบบนั้นเหมือนกัน
อืม แล้วเราก็ไม่ดูนะครับเพราะมันส่งเดชนะครับนะอืม
ไม่ไม่เราต้องดูถ้าเกิดว่าต่อหน้าต่อหน้าดูได้
ดูได้
ดูได้แต่ว่าถ้าแบบในไลฟ์สดอย่างเงี้ย
อืม ไม่ดู
อืม
อืม นะ
คือเราถ้าเจอลูกดวงแบบสมมุติถ้าเป็นหมอดูหัดใหม่นะแล้วเจอหน้าแบบลูกดวงที่ไม่ถามอะไรเลยไม่เอออใหม่อะไรนิ่งอย่างเดียวให้เราพูดอย่างเดียวเนี่ย
อืม
คือ เราเราไหว้ครูละเรามั่นใจเลยแล้ว สิ่งที่เรียนมาจากครูเนี่ย ทายไปเลยไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปแคร์ว่าเขาจะคิดยังไงเพราะเขาไม่พูดอยู่แล้วไงนึกออกไหม เขาอาจจะไปพูดลับหลังเลยก็ตามแต่แต่ยังไงเราก็ต้องแม่น เราก็ต้องเชื่อครูนะคะ เราก็ต้องไหว้ครู หมอดูมีครูมันก็เหมือนงูมีพิษ
นะเออ
เขาบอกว่า ศิษย์มีครูเหมือนงูมีพิษนะคะพิษนี่คืออะไรมีพิษสงไง ใช่ไหม งูไม่มีพิษเป็นไงอาจารย์ท็อป
ตาโดนตีตายสิครับไม่โดนตีตายก็โดนโดนกบกินครับผม
จะมีคนถามอีกไหมอ่ะเดี๋ยว แชร์ในนี้ด้วยดีไหม
ดีเครื่องเล็กอะเอาก่อนเลย คนเยอะดี
ไม่รู้ว่า มันจะให้แชร์อีกไหมอ่ะ มัน
ให้ก็นี่ก็ให้แล้วเนี่ย อืม
อ้าวกลุ่มขายรองเท้าเฉยเลย เนี่ยนิ้วมันชอบไปโดนอย่างเงี้ยไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวมันจะเอาเราออกปะวะ เออเราก็ไม่ต้องไปสนใจแล้วนะกลุ่มขายรองเท้า
อืม อืม
อืม
ไหนดูนี่มีใครถามอะไรเข้ามา
แชร์แล้วค่ะทรายสิ่งที่อ๋อ นายี่สิบอาทิตย์นี้ได้ไปทำงานสุราษฎร์ธานีไหมคะ
เอาแค่นี้เลยนะสุราษฎร์ธานีนะ
อ่าอาทิตย์ ได้ไปไหมมันมันนิ่งๆไม่ได้เดินทาง
ยังไม่ได้ไปไหนขาไม่ได้ขยับนะครับ
แชร์แล้วทรายสามสิบสี่ จะมีโชคลาภที่ไปขอศาลหลักเมือง
อืม
อะค่ะเขาว่าไง
อ่ะเดี๋ยวดูให้แล้วกันว่ามีไพ่โชคลาภขึ้นไหมดูแค่นี้นะไอ้เรื่องขอคุณไปขอกันเองนะไม่มีครับพูดตรงๆไม่มี เพราะผมดูให้ตามว่าคุณถามถึงโชคลาภถ้ามันมีก็ขึ้นเป็นเหรียญถ้ามันไม่มีก็ขึ้นเป็นดาบเอาว่าไปอย่างนั้นตรงๆนะครับไม่ไม่มีการอ้อมค้อมครับนะ โดยมีท่านอาจารย์โออืม
เอานิดนึงนะ คือไพ่บอกว่าคุณไม่ขอจริงแหละแต่ไม่ได้นะคะ
อืม
อืม
นะ
เหมือนเหมือนกับว่า
มา
ไอ้เรื่องการขอเนี่ยมันอยู่ที่บุญวาสนาเราด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวอาจารย์ท็อปกดแชร์เองมาเออ
ใช่ไหมอาจารย์ท็อป
ใช่
ไอ้การขอเนี่ยมันไม่ใช่ว่าขออะไรได้ทุกเรื่องนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยค่ะ
เออ
บางทีถ้าเราดวงไม่ถึงหรือว่าไม่มีวาสนาจริงๆอ่ะ คืออันนี้เราก็ไม่ได้ว่านะว่าแบบเฮ้ยคุณไม่มีวาสนาอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันเรื่องจริงค่ะสมมติอาจารย์เนี่ยอยากถูกรางวัลที่หนึ่งอาจารย์ไปขอเลย ศาลหลักเมืองกรุงเทพเนี่ย แล้วอาจารย์ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง อาจารย์ก็รอไปสิ มันก็ไม่ได้อะนึกออกไหมก็เราไม่ได้เล่นหวยแล้วเราไม่ได้มีดวง อะไรอย่างเงี้ยนะเออเข้าใจนะคะ สีสี่สิบเก้าปีเอ็มใช่ยี่สิบเก้าปีแฟนอายุเยอะหรืออายุน้อยที่สมพงษ์กัน
คือเรา
อย่างนี้
อย่างนี้ต้องมาดูแบบเป็นส่วนตัวครับเพราะว่ามันต้องเปิดไพ่สิบใบต้องไปดูตัวสรุป แล้วเราดู
มันต้องดูละเอียดค่ะ
เราดูแค่ว่าตอนเนี้ยว่ามันเป็นว่าไพ่มันขึ้นเด็กหรือผู้ใหญ่แค่นี้นะ กลางๆเอ่อผู้ใหญ่นะอืม
ผู้ใหญ่ อายุมากกว่า
อืม มันว่าอย่างนี้นะ
แต่แต่คุณอย่าไปยึดติดนะเพราะว่ามันอยู่แค่สามวันนะคะ
เออ เออไพ่เรามีอิทธิพลแค่สามวันนะ
คือเวลาดูไพ่ยิปซีเนี่ยไม่ไม่ค่อยอยากจะให้ไปยึดติดกับมันเพราะว่าการดูไพ่ยิปซีเนี่ยเป็นการเสี่ยงทาย มันจะวันนี้มันจะออกแบบนี้อีกวันหนึ่งมันจะออกแบบหนึ่งมันก็ได้ นะดวงเปลี่ยนตลอดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นดวงของคุณจริงๆอ่ะบางทีนะไพ่มันออกซ้ำๆใบเดิมก็มีนะเรื่องเดิมอ่ะ แล้วแต่คนนะคะ วันนี้ใส่แขนยาว ตอนตอนค่ำๆมันจะอากาศเย็นนะ แต่ตอนกลางวันถามว่าค่าครูแพงไหม ก็แล้วแต่จะคิดแล้วก็เขาเรียกอะไรต้องมาดูอะดูส่วนตัวเขาเรียกอะไรเออต้องมาถามส่วนตัวเดี๋ยวเอาเรทค่าครูให้ทำเป็นรูปภาพขึ้นมานะคะแล้วก็อ่านได้เลย
ต้องมาถามส่วนตัวกัน
อาจารย์มีรูปภาพนั้นอะเดี๋ยวส่งให้คุณ
คือ
ถ้ามาในแชท
คือ อาจารย์น่ะฝึกและเรียนมาจริงอาจารย์ไม่ใช่หมอดูนุ่งผ้าถุงอาจารย์พูดตรงๆนะคืออาจารย์น่ะเรียนมาจากสมาคมแล้วอาจารย์น่ะลงทะเบียนเรียนและอาจารย์ใช้เวลาเรียนน่ะหลักสูตรละสามเดือนแต่ถ้าบางหลักสูตรอย่างโหราศาสตร์ไทยเงี้ยอาจจะต้องเรียนถึงหกเดือนหรือปีหนึ่งหรือครึ่งปีก็ไม่ใช่ง่ายนะบางทีบางทีเนี่ยคุณบอกว่าแพงไหมคำว่าแพงไหมในที่นี้หมายถึงว่าคุณค่าความรู้อ่ะเหมือนวิศวกรอ่ะ คุณบอกวิศวกรเนี่ยเงินเดือนเท่าไหร่คุณก็ต้องถามก่อนว่าความสามารถมันอยู่ที่ตรงไหนเท่านั้นแหละนะเออนะคำว่าแพงเนี่ย
มะตูมอายุยี่สิบเอ็ดปีความรักมีแฟนแล้วหญิงรักหญิงค่ะ
อืม
โอ้เนี่ยหลงไหลได้ปลื้มกันเหลือเกิน
นะ
ใช่หญิงหญิงรักหญิงจริงๆค่ะไพ่เดวิลคือ
ไพ่มัวเมานะครับนะ
มันได้ทุกเพศค่ะ
ใน ในบาปนะครับนะ
ได้ทุกเพศนะคะ แล้วถ้าหญิงรักหญิงก็ใช่
นะ
ชายรักชายก็ใช่
นะ โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
อืม หญิงรักชายก็ใช่แบบเอาแบบใบก็ใช่
ท่านอาจารย์โอผู้ปลดปล่อย
นะ Devil เนี่ย Devil เนี่ย
ท่านอาจารย์โอผู้ปลดปล่อยบาปนะครับนะเออ
ถามว่ามีแฟนแล้วหญิงรักหญิงเป็นยังไงก็ดีใช่ไหมพอ Devil มันหมายถึงอย่างนั้นตรงตัวเลย
ให้อาจารย์โอ ให้อาจารย์โอดูเลยนะครับนะ
อาจารย์ทับว่าไง
สำหรับผม
Devil หญิงรักหญิง
เป็นความรักที่เป็นความรักที่ ผิดธรรมชาตินะครับนะมันมันแปลกๆอ่ะอืม
ก็ใช่ไงมันก็ผิดธรรมชาติแต่ว่ามันก็รักกันน่ะ
อืมมันเป็นในนี่ครับนะมันมันเป็นเขาเรียกว่า อะไรอ่ะเขาเรียกกรรมกรรมเท่านั้นที่ต้องชดใช้ด้วยกรรมนะครับนะการที่เรารักเพศเดียวกันหรืออะไรเนี่ย เอ่อในพุทธศาสนาได้กล่าวไว้ว่าเป็นความไม่สมบูรณ์ทางการสร้างบารมีแต่เดิมมาเท่านั้นเองเขาว่างั้นนะ
อืม
ต้องเป็นหญิงห้าร้อยชาติเป็นชายห้าร้อยไอเป็นหญิงห้าร้อยชาติเป็นกระเป็นทอมห้าร้อยชาติแล้วมาเป็นชายมาเป็นกระเทยห้าร้อยชาติแล้วถึงจะมาเป็นชายเต็มที่คือเป็นอย่างละห้าร้อยก่อน เป็นหญิงก่อนนะ นะเป็นหญิงก่อนแล้วมาเป็นทอมเป็นทอมแล้วมาเป็นกระเทยเมื่อเป็นกระเทยแล้วค่อยมาเป็นชายอย่างละห้าร้อยเขาว่ากันนะกว่าจะสมบูรณ์ขึ้นเป็นชาย
เอาแล้วอย่างนี้อาจารย์โอ้สมมติสมมติถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นอะไรเงี้ย
อืม อืม
สมมติอาจารย์โอ้เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ชาติหน้าอาจารย์โอ้เป็นอะไร
ก็ถ้าอาจารย์โอสร้างบารมีพุทธรูปมาเต็มตัวอาจารย์โอมีสิทธิ์เป็นชายโดยธรรมชาติบางคนผู้หญิงบางคนเนี่ยตอนสร้างพุทธรูปเขาเรียกอะไรนะพระชำระหนี้สงฆ์เสร็จ
อ๋อ ชาติชาติที่เป็นผู้หญิงอะทำบุญอะไรคะ
อ่าสร้างพระชำระหนี้สงฆ์
อืม
จึงได้อุบัติเป็นชายในเทพบุตรในในเทวโลกก็มีเออนะอะนะ
ชาติชาติต่อไป อ๋อ อ๋อ
ในเทวโลกก็มี
แชร์แล้วนัดยี่สิบเจ็ดปีมีแฟนแล้วค่ะสิ่งที่ติดขัดในตอนนี้ค่ะอะไรอะงง
ไม่รู้ครับคือคุณคุณตั้งคำถามไม่รู้
คือคุณคุณอะไรอะ คือจะรู้ดูความรักหรืออะไรคะ อาจารย์ให้ให้ถามนะคือถ้าความรักสั้นๆสองพยางค์อย่างเงี้ย ให้บอกด้วยว่าโสดแต่งงานหรือมีแฟนสถานะนะคะสถานะโสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือ
คือ นี่มันหมดเวลาแล้วแหละเอาตรงๆเลยนะ
อ่ะหรืออะไรหรือ
หรือเป็นชู้ หรือแอบเป็นเมียน้อยเมียเก็บก็ต้องบอกมาตรงๆเพราะเอา สถานะปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนที่มาดูอ่ะ
แอบคุย
คือแอบเป็นเมียน้อยก็เยอะนะโลก
แอบคบ
โลกของเมียน้อยเนี่ยเป็นเป็นโลกมืดนะครับผมบอกให้เนี่ย
แอบกิน
นะแอบกิน นะ
แอบอะไรอ่ะ อ่ะไม่ต้องอ่ะแล้วจะดูให้เขาไหมให้เขาถามใหม่
ก็ ก็เขาถามกำกวมมาอ่านเราอ่านแล้วเราไม่เข้าใจคือคุณต้องเข้าใจว่าคุณพิมพ์มาให้
เอาเรื่องเดียวนะคะเรื่องเดียวเรื่องเดียวอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน คุณพิมพ์มาเนี่ยคุณให้มนุษย์อ่านแล้วมนุษย์เนี่ย ต้องให้เข้าใจด้วยอ่ะ
อ่ะ ถามการงานค่ะสองพยางค์นะคะดีหรือไม่ดีอ่ะ
ยังไม่แน่นอน
มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายค่ะการงาน
นะเออ หมดเวลาลงแล้วนะครับโดยมีท่านอาจารย์โอ
ค่ะ ค่ะ หมดเวลาดีกว่าอืมเดี๋ยวจะเจอคำถามแปลกๆอีก
มา มาเป็นประธานในรายการและไอ้พวกไอ้นี่
ฮะ
ไอ้พวกหนี้ลอกระบบทั้งหลายอ่ะที่มาวุ่นวายกับชาวบ้านเขาอ่ะโทรเข้ามานะไอ้พวกต่างด้าวอ่ะ
เนี่ยวันนี้เจอโทรมาหา
น่าแหละมันมันไปเอามันไปหาเบอร์มาจากตามคลิปต่างๆผมรู้เลยเนี่ยนะเอาละถ้า
โทรโทรมาแล้วพูดไม่ชัด
แล้วมาด่าด้วยนะไม่ดีนะ
พูดไม่ชัดแล้วคราวนี้อาจารย์ท็อปก็ด่าไปแล้ววางหูเขาโมโหใหญ่เลยเขาโทรมาแล้วเขาก็ด่าทั้งทังที่เขาพูดไม่ชัดนั่นแหละ
อ่า
โคตรตลกเลยอ่ะเออ
อ่าไปแล้วนะครับนะอืม